โอ๊
พี่รู้ทำอะไร
ย
พี่รู้ทำอะไรคะ เงยหน้ามาสิ เอ๊ะมาทำอะไรคะ เล่นลูกโป่งน้ำเหรอะคะ
เปียกเปียกเปียก
พอแล้ว ไม่พอยังไม่พอ
มันต้องให้อันนี้ไหม มันต้องยกไว้ไหม
ไอ้มันหลุดเองอ่ะ โอ๊ยเปียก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 
เอาพี่อ้อมถ่ายแล้วเหรอ
ว้ายนั่นแตกแล้วบีบทำไม
ถ่ายวิดีโอ อย่าเพิ่งบีบลูกอย่าเพิ่งบีบเดี๋ยวมันหลุดเองลูกเดี๋ยวมันหลุดเอง
เฮ้ยพอยังอ่ะลูกใหญ่มากเลยอ่ะ
มันยังไม่แตกเลยอะลูก หนูต้องยกไม่งั้นมัน
ต้อง
ยกสูงสูง
อ้าว
ยกสูงสูงกำให้แน่นแล้วก็ยกสูงสูง
เปียกเปียก
ปิดน้ำก่อนไหม
อ่ะปิดน้ำปิดน้ำเร็วปิดน้ำปิดน้ำ
แล้วหนูต้องยกอย่างนั้น
โอ้ยหนักมาก
ยกอย่างนั้นแล้วพี่รู้ไปเปิดน้ำ ไม่ใช่ แป๊บหนึ่ง
มาดูมาดูแล้ว
มันกำลังหลุดแล้วลูกเร็วๆมันกำลังหลุดแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
ฟีฟ่าไปเอาเร็ว
มีข้าวปลาไหมลูก
เอาเหลือไว้ให้น้องเล่นบ้างนะ เออเอา
ไปทิ้ง
โลไปกินโลก็กิน
อ้าว
หลุดหมดแล้ว
ลองเป็นดูไอ้เจ้ามาดู
โยนแล้วโยนแล้ว
เอายูโรเก็บไว้ให้น้อง
ดูที่ว่าไกลมึงย้อนไกลเอาย้อน
เก็บไว้น้องดีอย่าแย่ง
หมด
ไกลที่เตี้ย
กัน
หมดแล้วหมดแล้ว
ที่ว่าลูกนึงโยนไกลไป
โยนไกลๆเลยใครไกลสุดแล้วเร็ว
แรงมีเท่าไหร่เอาไว้หมด
ให้หมดสิหมดแรงเลยเร็วๆ
โอ้ยโอ้ยเปียกมือ
โอ้ย มันใกล้ มันใกล้มากเลย เอาไกลๆลูกไกลๆ
เอาหนึ่งโหลคือดอกมือ
โอ้โหมาไกลมาก
เอาไกลๆสิไกลๆ
ติดยายสาวเลยยายสาวกำลังนั่งดูดไก่อยู่
อย่าถ่ายติด
<laughs>
หมดแล้ว
เฮ้ ยไวมากเลย
หมดแล้ว
อ้าวหมดแล้วเลย
แย่งน้องนะไม่ต้อง
ปลาไม่ได้แล้ว
ไม่มัดนะ สีเหลืองไม่ชอบนะชอบสี
ยูโรได้สีอะไรคะ
สีเหลือง
แดงสีฟ้าสีม่วงสีชมพูเป็น
เหลือง
เหลืองอะค่ะ
สีเขียวไม่ชอบ สีเหลืองไม่ชอบ
ทำไมน่าจะถางจะชอบ
ฟังนะฟังกันไม่ฟังกัน
สีฟ้า
สีเหลือง
นั่งลูกนั่งนั่ง น้องฟีฟ่าลูกได้สีอะไรคะ ได้สีอะไรลูก
ไม่ปัดปัดก็ดีเหลือง
ยาย ยาย
ว่างไปดิ
ฮะ
ยายเหนื่อย โอ้ยมันไม่ได้หนังเลย
นะ
ไม่ได้หนังเลยนี่บอกมอนี่มามันหนัง
ถ้าปลาแล้วไม่ได้เล่นแล้วค่ะหมดแล้ว ให้น้องเล่นอย่างนั้นแหละ
ได้ เฮ้ยเขาเล่นกันจังตัวเองได้ลูกเดียว